คุณเบคกี้ ริสา หงส์หิรัญเมื่อสักครู่คุยกันค้างไว้ว่าโอ้โหงานเยอะมากในวงการแล้วหนึ่งสองสามปึ้ง ทิ้งวงการเลย
ไปเลย
ทิ้งเลย
อืม
เพราะว่า
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
มันเกิดว่าเราเป็นคนที่ทำงาน สามร้อยหกสิบห้า วันไม่เคยได้หยุด เสร็จแล้วอยู่ๆมันว่าง เจ็ด วันอะแล้วความความรู้สึกเราคือ แล้วถ้ามันว่างเกิน
โอ้ยถ้า
เจ็ด วันนะถ้ามันเดือนหนึ่งถ้ามันสองเดือนถ้ามันสามเดือน ฉัน control อะไรไม่ได้เลยเหรอ
แต่เจ็ดวันนั้นนะถ้าเห็นตั้งแต่แรกนะไปเที่ยวก่อน
ไม่เที่ยวเลยมันเป็นคนแบบสติแตกมาก
ถ้าไม่ได้พักอ่ะ
เป็นคนชอบทำงาน แล้วกลัวการตกงานมาก เพราะฉะนั้นมาความรู้สึกว่ามันเมื่อเราควบคุมอะไรบางอย่างไม่ได้ เราก็ต้องถอยกลับมา แล้วได้นั่งคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ อาจารย์ก็ตั้งคำถามว่าจะเป็นอะไรในชีวิต เราก็บอกว่าเออ เราเป็นคนชอบค้าขาย เราอยากเป็นนักการตลาด แฟนบอกเออแล้วแล้วเธอจะปล่อยชีวิตเธอให้เป็นแบบนี้ไปตลอดเหรอ คือคล้ายๆว่ามันมีจุด trigger ที่นั่งคุยกับแกก่อนปีใหม่อะแล้วก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องมุ่งมั่นไปในทิศที่เราต้อง control ชีวิตเราได้ ก็จะมุ่งไปเป็นนักการตลาด ก็เลยกลับไปตัดสินใจทำงานประจำ
อืม
โอ้ตอนนั้นก็หยุดวงหยุดไปเลย
อืมก็คือ
หยุดเลย
ก็คือบอกบอกตัวเอง
กับแค่เจ็ดวันนั้นเหรอคะ
เจ็ดวัน
เนี่ยเหรอ
เพราะว่าเรารู้เลยว่าเราเหมือนเราเหยียบโลกไว้ใต้เท้าเราไม่ได้อะชีวิตเราขึ้นอยู่กับคนอื่น ชีวิตเราขึ้นอยู่กับว่าใครจะให้
เขาจะจ้างฉันไหมนะ
อ
ใช่
เขาจะให้ฉันเล่นบทนี้ไหมทุกอย่างอยู่กับคนอื่นหมดเลย
ืม
ใช่ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราที่จะเป็นคนควบคุมได้ความสามารถเราต่อให้มีเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาไม่ให้โอกาสเราจบ
อืม
แต่ถ้าเราเป็นนักการตลาดเราเป็นแม่ค้าเราคิดทำค้าขายเรานู่นนี่นั่น
ค่ะ
เราสามารถที่จะเป็นคนควบคุมสถานการณ์ชีวิตเราได้
อืม
เราเลือกอันนี้
อืม
แล้วตอนไปเป็นไปเป็นเนี้ยนักการตลาดเนี่ยมีวงการบันเทิงติดต่อกลับไปอีกไหม
ช่วงแรกมีค่ะมีมีพอสมควรเลย แต่เรารู้ว่าถ้าเราถอยกลับไปกลับมาเนี่ยมันจะไม่ได้ดีสักอันหนึ่งเราต้องโฟกัส เพราะฉะนั้นในช่วง สิบ ปีแรกเนี่ยเราโฟกัส เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราคือ เราจะต้องเป็นลูกจ้างชั้นดีให้ได้ นั่นแปลว่าเราเริ่มต้นจากตำแหน่งธรรมดา เสร็จแล้วเราก็ต้องขยับขึ้นไป เป้าหมายเราคือเราต้องกลายเป็นผู้บริหารในองค์กรที่เราอยู่ให้ได้ แล้ววันนี้เราก็เป็นผู้บริหาร แปด องค์กร
โอ้ซึ่งตอนแรกเข้าไปก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ไม่โรยทุกคนก็จะมองว่า
เพราะว่าเราเราก็ถูกมองว่าแบบแหม
ถูกค่ะ
เป็นดาราใช้ความมีชื่อเสียงมา
อ่าใช่สิ
ทำให้เบียดทำให้เด่น
อย่างเงี้ย อะไรแบบนี้แล้วก็จะสักมีค่ะมีแล้วก็เขาก็มองว่าเราไม่เคยทำคือตอนนั้นเขาไปทำเสื้อผ้าผู้ชาย
มีไหมมีมีจริงๆใช่ไหม
มีความรู้อะไรรู้อะไรแค่ไหน จะทำได้จริงเหรอทำเป็นเหรออะไรเงี้ยจะดูซิสักเท่าไหร่ก็โดนแบบโดนโดนเสียบไปมาแล้วลองลองภูมิอะประมาณนั้น
ลองภูมิ
แต่เราก็เป็นคนเคียงบ่าเคียงไหลทำงานกับลูกน้องแบบเต็มร้อย การปรับตัวยากพอสมควรคือเรื่องงานไม่ห่วงปรับตัวเรื่องเดียวกับเรื่องตังค์พี่หนึ่งคือมันเป็นเงินเดือนสามสิบวันเงินถึงจะเข้ากระเป๋าสมัยเป็นพิธีกรพูดเสร็จก็ตังมา
อืม
แป๊บเดียว
พูดเสร็จก็ตังมาทำอะไรก็แป๊บเดียว แต่นี่มันกลายเป็นว่าเราต้องกลายเป็นเปลี่ยนวิธีการ manage ชีวิต จนตอนนี้มันชินแล้วอะสิบกว่าปีสบายสบาย
อืม
เรา control ชีวิตได้ตอนนี้โอเคแล้วคราวนี้ชีวิตตอนเกษียณ
ค่ะ ค่ะ ก็ไปทบทวนความใช่คุยเกษียณมัน
นี่คุยเกษียณแล้วเหรอ
ใช่ต้องอยาก
ยังอีกนานนะ
ใกล้แล้วนะ
รู้เลยหนูอยากรู้ไม่เพราะว่าอย่าง
ห้าสิบกว่าแล้วนะตัว
จริงเหรอ
น้อยเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้เพราะว่าพี่เบกกี้จะวางวางวางไว้หมดอืม
จริง มันต้องวางแผนชีวิตมันต้องวางแผนใช่ค่ะคือตอนนี้หลังเกษียณมันก็กลับมาถอยถอยความฝันในวัยเด็กตอนเด็กๆเคยอยากเป็นครูแต่มันก็ไม่เคยได้ทำพอตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราไปเป็นโค้ชเราไปเป็นโค้ชระดับ international เป็น ไอ ซี เอฟ Coach Certified แล้วเราไปเรียนครุศาสตร์เราวางแผนว่าณวันที่เราเกษียณเนี่ยความรู้ประสบการณ์แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราเอามาเติมในช่วงนี้ค่ะ สี่ห้า ปีก่อนเกษียณเนี่ยเราน่าจะเป็นผู้หนึ่งที่เดินทางไปบรรยายตามที่ต่างๆได้ทุกวันนี้เราก็ไปสอนหลายที่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหลังเกษียณบรรยายสักเดือนละสี่ห้างานเราก็ชิลๆ
Happy
อืม
happy มีอะไรทำมีมุ่งหมายมีจุดมุ่งหมายในชีวิต
เตรียมการเรียนเตรียมการสอนไปไม่ได้ว่างแบบว่าทำอะไรดีวะนั่งเขย่าขาอยู่บ้าน
เออไม่ใช่เออไม่ใช่แบบนั้นเราก็วางแผนไว้เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเราจะได้กลายเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นนักการศึกษาอันนี้ก็คือแผนหลังเกษียณที่เราที่เราวางภาพของตัวเองเอาไว้
ที่ต้มยำอมรินทร์